สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้บ่าวเซียงน้อยสิพามาเบิ่งสวนดอกไม้ของบ่าวเซียงน้อยนะครับเด้อนะครับนี่สิพาเบิ่งนะครับ เดี๋ยวมีต้นไฮไลท์ให้เบิ่งอยู่พี่น้องเด้อพี่น้องเคยเห็นบ่ต้นอันนี้นะครับ เดี๋ยวพาย่างเบิ่งโดยรอบก่อนนะครับ เห็นนะครับพี่น้องอ่าดอกไม้นะครับตัวนี้เป็นไม้ป่าเด้อพี่น้องเด้อบ่าวเซียงน้อยก็บ่ฮู้ว่ามันต้นอีหยังเด้อพี่น้องอืมเห็นเพิ่นหน่วยสีม่วงๆแปลกๆก็เลยขุดมาปลูกเนาะครับเนาะขุดมาปลูกครับนี่ก็ปอปลานะครับเนาะอ่าเดี๋ยวสิพามาเบิ่งต้นนี้ครับพี่น้องต้นนี้เด้อพี่น้องเคยเห็นบ่นะครับ <coughs> นี่ครับพี่น้องครับ พี่น้องเคยเห็นบ่ครับต้นนี้เพิ่นเอิ้นว่าต้นช้อนเงินช้อนทองนะครับ นี่เด้อนี่ครับ ใบเพิ่นจะเป็นรูปเหมือนช้อนนะครับ นี่เห็นบ่ครับเฮารดน้ำเห็นบ่ครับเพิ่นจะซ่อนน้ำไว้น้ำจะขังอยู่ในใบนะครับอ่าช้อนเงินช้อนทองนะครับ <coughs> ลักษณะใบนะครับ จะเป็นใบเอ่อเหมือนไม้อมน้ำนะครับตัวนี้นะครับลำต้นจะอวบใหญ่ครับลำต้นอวบใหญ่ตอนขึ้นมาแรกๆนี่ใบจะบ่ทันไปสอดนะพี่น้องนี่สลับนะครับขึ้นสลับใบลำต้นอวบนะครับขึ้นมาก็ <coughs> สูงนี่ครับกำลังเพิ่นกำลังเป็นนะครับนี่กำลังเป็นสอนเงินสอนทองเห็นบ่ครับใบนี้ก็เพิ่นก็บ่ทันเป็นนะครับใบนี้เพิ่นก็บ่ทันได้เป็นอยู่เพิ่นสิมาเป็นอยู่ใบนี้ครับเริ่มเป็นสอดเงินสอนทองนะครับอ่าสังเกตเบิ่งนะครับนี่ครับอ่าใบน้อยๆนี่ก็เริ่มเป็นแล้วนะครับเพิ่นจะบ่ได้เป็นมาแต่แรกเด้พี่น้องเฮาเลี้ยงเพิ่นมาโดนเติบเด้นี่เพิ่นค่อยสิมาเป็นสอนเงินสอนทองให้นี่ครับก็เป็นไม้ที่ที่งามนะครับที่งาม <coughs> ตัวนี้ก็ก็หายากอยู่ครับพี่น้องเพราะว่าผมก็บ่ค่อยเห็นหม้องอื่นเนาะนะครับตัวนี้ผมก็บ่ค่อยเห็นหม้องอื่นนะครับก็จะมีบ่ค่อยหลายนะครับส่วนใหญ่แล้วก็คันเป็นได้ไปก็ออกจากผมนะครับในเขตของอำเภอน้ำขุ่นเฮานะครับ <coughs> เพราะว่าเป็นไม้นะครับเป็นไม้หายากอยู่นะครับคนบ่ค่อยมีปลูกปานใดนะครับแต่สิให้เบิ่งเต็มๆต้นนะครับทรงต้นเพิ่นนี่ครับ ก็จะมีผู้เอาไปปลูกนะครับเฒ่าแม่อยู่เดชอุดมนะครับ แล้วก็สร้างวุฒินะครับ อยู่อำเภอหนองคุณ แล้วก็อยู่อยู่ห้วยสะเลาเองนะครับ ตอนนี้ ก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะครับเนาะ นะครับอาจจะเป็นไม้หายากแน่นะครับ คันผู้ใดอยากได้นะครับก็ติดต่อเข้ามานะครับ หาบ่าวเซียงน้อยได้นะครับเด้อ อ่าเบอร์โทรนะครับศูนย์หกสาม สามหกศูนย์ สามแปดแปดสามครับพี่น้อง เออคันแม่นผู้ใดอยากได้นะครับ ก็ติดต่อเข้ามาหาบ่าวเซียงน้อยได้เนาะ บ่าวเซียงน้อยก็เลี้ยงไว้อยู่นะครับ เลี้ยงไว้ ก็บ่หลายปานใดพี่น้อง มีเหลืออยู่นี่ก็ หนึ่งสองสามสี่ห้าหก นะครับเหลืออยู่หกต้นนะครับที่จะพร้อมจำหน่ายเนาะ นะครับแต่ก็ <coughs> ต้องให้ได้ต้นขนาดนี้ก่อนนะครับจะเลี้ยงไปให้เนาะ ผู้ใดอยากได้ก็จองไว้ก่อนนะครับเพราะว่าต้นมันใหญ่ นะครับเขาเลี้ยงได้ต้นขนาดนี้แล้วนะครับ บ่าวเซียงน้อยถึงจะ อ่า ไปส่งให้นะครับหรือนัดรับนะครับเนาะ กันนะครับเนาะ อ่าต้นนี้ก็ นี่แหละครับ เป็นไม้มงคลพี่น้องนะครับเอ่อเอาไว้แล้วเราก็มีความเชื่อเนาะ บ่าวเซียงน้อยก็มีความเชื่ออยู่นะครับในไม้มงคลนะครับเนาะ แต่ได้ไม้ตัวนี้มาก็ ก็ถือว่าโอเคนะครับการงานก็โอเคการเงินก็โอเคอยู่นะครับผม อ่า นะครับปิดยอดขายไปก็ เดือนหนึ่งก็โอเคอยู่นะครับยอดขาย นะครับบาง สองสาม มื้อที่ผ่านมาก็ ปิดยอดขายกำไรไปนะครับก็หลักแสนนะพี่น้องเนาะ นะครับหลักแสน <coughs> ก็ถือว่าเป็นไม้มงคลนะครับ ชนิดหนึ่งนะครับก็มีใบติดบ้านนะครับเพื่อความสวยงามเนาะ นะครับเรื่องนั้นก็บ่ฮู้ว่าสิเป็นจั่งใดนะครับราคาก็บ่แพงนะพี่น้องย่อมเยานะครับหลักร้อยนะครับ นี่นะครับต้นขนาดนี้นะครับเลี้ยงให้ออกเป็นสอดเงินสอดทองนะครับ ความสูงขนาดนี้นะครับ <coughs> มีใบขึ้นมาหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด นะครับอ่า แปดก้านใบนะครับพี่น้องค่อยสิออกสอดเงินสอดทองนะครับ อ่านี่ครับความสวยงามของเพิ่น นะครับมื้อนี้บ่าวเซียงน้อยนะครับ ก็พามาเมืองเนาะ ต้นไม้มงคล อีกตัวหนึ่งนะครับ จังไดก็ฝากติดตามบ่าวเซียงน้อยด้วยครับเด้อ นะครับช่วงนี้ก็คลิปการเกษตรก็บ่ค่อยได้ไปเฮ็ดนะครับ <coughs> ก็จะพา เฮ็ดเป็นคลิปทั่วไปนะพี่น้องเนาะ นะครับเป็นเรื่องราว ดีๆนะครับ มีอันใดดีๆก็สิมาบอกพี่บอกน้องนะครับเนาะ นะครับมื้อนี้บ่าวเซียงน้อยก็ ขอตัวก่อนนะครับจังไดก็ฝากกดไลค์ กดแชร์กดติดตามบ่าวเซียงน้อยแน่นะครับ ครับผมสวัสดีครับ